สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ทีมงานเดอะทีของเราก็ มาที่เขื่อนอุบลรัตน์นะครับอากาศดีมากลมเย็นสบายเดี๋ยวจะไปดูกันครับกับโปรถังและโปรโชต
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเจอกัน
มีแต่โปรมีแต่โปร
ใจเย็นใจเย็น
โอ้แรงดีชิบหาย
โอ้โห
โอ้โหตับเลย
สวิงดิสวิง สวิงเอาสวิงออกมา
ตับเลยโอ้ย้
โอ ย แม่ง
แม่งไม่ต้อง
ไซส์นี้เฮีย
ไปทำประเท้าแล้วเย้ย
แม่ โอ้โห เป็นไงบ้างวะถัง
สุดยอดครับ
แม่งแรงจริงพี่เห็นแล้วโอ้โห
สองทีครับ ตามมาทีหนึ่งทีแรกไม่โดน
จ้องจะเอาจริงว่ะเฮ้ยตัวนี้
โอ้โหถือว่ามันกัดยากครับเพราะว่าไซส์นี่
ไม่ธรรมดาผมบอกเลยมี gripper ว่ะ โอ้โหแม่งพี่ไม่ได้เอามาด้วยหา gripper ชั่งน้ำหนัก
แบบ ไม่ มหือมาครับผมบอก
โอ้โหแม่งตัวใหญ่เว้ย ดูครับ
ปลาป่านะครับนี่
ดู
โอ้โหระวังระวังระวังนะ
โอ้โห
นี่นะครับโอ้โห
ปลาป่านี่ดูหัวมันนี่
นี่ขนาดรองเท้าเลย
หัวแม่งเล็กนิดเดียวอะ
โอ้โหดูท้องดิ
นี่ดูท้องนี่ <laughs> สุดยอด
โอ้ โห
โอ้โห
นี่ครับเบ็ดหักไปหนึ่งครับเบ็ดหักไปหนึ่งตูดฉีกด้วย
ใหญ่จริงครับแม่งปลาจอน
วิโต้ ปลาจอนนะครับปลาจอน
ปลาจอนปลาป่านี่แม่งโคตรแรงนี่ สุดยอดครับ
นี่แหละครับ
ฝีมือนะถังนะครับแต่ผมหล่อ มา สุดติง สุดติง
โอ้ย
สุดติงโอ้ยตัวนี้แม่งหนักชิบหายเลยเว้ย
นี่ยังไม่ได้เปลี่ยนเบ็ดเลยนะ
เฮ้ย อย่า ไปไหนไม่ได้ ไม่ได้
อย่านะ
คุณจะไปไหนไม่ได้
หมดแล้วนะ
โอ้
นะ
นี่เสร็จครับ จบเกมเร็วหน่อยนะครับผมบอกไว้เลยว่าที่นี่ต้องจบเกมเร็วครับ โอ้โห
โอ้
ก็ยังมีก๊อก 3ครับ
ย
เอาจัดไปหมดแล้ว
แล้วเหรอ
ตูดมันเลยนะ
เฮ้ย โดนอีกแล้ว
ขอบคุณครับ
เฮ้ย เฮ้ย กูเซ
โอ้ โอ้
ผมต่อให้เฉยนะครับนะผมต่อให้เฉย
โอ้ สุดยอดขอบคุณมากครับ ขอบคุณนะทางมากขอบคุณนะโชดมากนะครับวันนี้แห้งก้นมันเลยมาอีกแล้วตัวสวยๆ ครับ ชะโดอุบลรัตน์ โอ้โห นี่เข้าไปเป็น นี่แหละครับป่าอุบลรัตน์นะครับ นี่แหละครับความมันมันอยู่ตรงนี้ผมชอบ ผมชอบ เอามา
โอ้โห
ไอ้เหี้ยทำไมมันขึ้นเร็วอย่างวะเนี่ย ขอมือสวิงหน่อยมือสวิงหน่อย โอ้โหสีเดิมครับ
ไปยัง
สีเดิมครับ
สีเหลืองครับโอ้นกแก้วครับโอ้โหเรียบร้อย
นี่ ขอบพระคุณมากน้องชา
เฮ้
ย
ย
เย้ โอ้โห โอ้โห
สนานเลยครับสนาน
สนานกันเลยเฮีย ดูครับเต็มปากอย่างนี้แม่งรอดยากครับ
กินไงวะ
อุปกรณ์ต้องพร้อมสายต้องพร้อมนะครับ ตัวนี้เป็นเบ็ดเบอร์1ของดีคอยนะครับเบอร์1แล้วก็เจาะคางด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืม ต้องเจาะคางด้วยนี่นะครับ เต็มปากเดี๋ยวผมจะขออนุญาต เดี๋ยวนะครับระวังสะบัดครับปลาแรงมากครับปลาแรงมากปลาแรงมากนะที่คอย นี่ครับ ตัวเบ็ดต้องแข็งแรงครับอยู่ที่นี่เราเน้นงัดอย่างเดียว ข้างล่างเป็นมายาลาบทั้งนั้นครับ
ไปดิ ไหนไปดิ
นี่ครับ ปลาป่าอุบลรัตน์ครับ
รอ
<laughs> มาเลยครับชั่วโมงนี้
ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวังเขากล้องได้แซ่
บอกเลยว่า มันแน่ๆฉันโดนอุบลรัตน์ เอาแล้วนะครับ
นี่ครับกบผมได้ของจริงครับผม
นาโชต
กบของเล่น
โอ้โห เอาแล้วครับนาโชตโดนแล้วนะครับ
โอ้
โอ้โห งัดขึ้นงัดขึ้นงัดขึ้นตั้งคันขึ้นขึ้นแล้วก็เก็บสายแล้วก็เก็บสาย
ย เก็บสายเก็บสายให้สั้นเก็บสายให้สั้น
เก็บสายให้สั้นอย่าให้มุดอย่าให้มุด
อย่าให้มุดสีสัตว์ปิดเบรกปิดเบรกเลยปิดเบรกปิดเบรก
งัดขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้น เร็วเร็วตั้งกันมันงัดเอา
ไปเอ้
ไอ้อ๋อ
ย อ่อนมากอ่อนที่หายเลย
ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นเฮ้ยใจเย็นเย็นตัวใหญ่มึงปล่อยให้มันเล่นมั่ง
มันใหญ่มันใหญ่
ใจเย็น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  เอามันก็ตาย
ไออ่อนไออ่อนไออ่อน
ใจเย็น เดี๋ยวคันมึงหักนะ
คันอ่อนคันอ่อน
คันมันอ่อนงัดขึ้นงัดขึ้นงัดขึ้น
เล่นไปเถอะ
มึงทำยังไงก็ได้ให้มันลอยน้ำ
โอ้ยใหญ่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 
โอ้โห นี่ครับกบของเล่นนะครับบายอูด LD นะครับ
นี่ของแท้ดูหัวดิ สายดิ
โอ้ย
สายดิ
คุณพ่อคุณแม่เลย
สับทีครับ
คุณพ่อคุณแม่ปลาเลย
เดี๋ยวเอาอะไร
ดูไซส์ดิ
จัดการมันดีเนี่ยตอนนี้แม่งโคตรใหญ่เลยเดี๋ยวปากมันจะฉีกกันเนี่ยตอนนี้เดี๋ยวนะ
นะ คุณผู้ชม โอ้ย
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
นะนี่ไง skipper ก็มี นะจะอะไร skipper
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
น่าจะหมดแล้วแหละ
ก็มี
เดี๋ยวนะเดี๋ยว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 ใจเย็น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 
หมดแล้ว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 
เดี๋ยวนะเอานะ
โอ้ยเดี๋ยว
ปล่อยปล่อย ปล่อยแล้วสับคืน
ขึ้นก่อนแล้ววะ
โอ้โห
เรียบร้อย กบของเล่นฝากไว้ด้วยนะครับคุณผู้ชม
กบของเล่น กบของเล่นแต่ไม่ได้มาเล่นๆนี
ผมขอหน่อยพี่อุบลรัตน์ที่เดียวเท่านั้นนะตอนนี้ผมจะบอกให้
่ สุดยอดครับ ไอโชด โอ้โหทำสกอร์ได้สวยครับ เยี่ยมมากครับน้าถัง
นะ ให้ผมอย่างนี้เลยเหรอ
เอาเดี๋ยวผมถ่ายแต่ปลา
คุณพ่อคุณแม่เลย
นี้แหละ
โอ้โห สุดยอดครับนายแบบ
เป็นยังไงล่ะเป็นยังไง
นี่อ๋อปลาเขาให้ผม
เอา
ดูซ้ายหน่อยดูซ้ายหน่อยคุณผู้ชม
ไซส์สวยครับ ตัวนี้เป็นปลาป่านะครับ
ดูดิเทียบกับแขนดิ พี่
ไอ้ฟาดไอ้ฟาด
ต้องบอกว่า เป็นปลาจิบนะแต่วันนี้เราตีด้วยผิวน้ำกบของเล่น
แล้วมึงจะสั่นทำควยอะไรนะครับ
ก็มัน อะดรีนาลีนแยงกี้อะคุณผู้ชมฝากไว้ด้วยฝากไว้ด้วย
แต่ถือว่าสุดยอดนะครับใช้คัน
โอ้ยยอมเลยครับยอมรับเลย
เท่าไหร่นะ10 17ใช่ไหมคันปลาช่อนใช่ไหม
เซนคอย 17 ครับ
17 10 17ครับคันปลา
โอ้โ
นี่ครับ
ช่อน
ห
ผิวน้ำ
โอ้โห นี่ขนาดยังอยู่นะครับ
ถือว่าไซส์ใหญ่ขอบคุณมากครับเดี๋ยวเจอกัน
สวยครับ สวยครับโอเคครับ
แค่แต่เสื้อผ้ากูอะ
ของเล่น
กบอะไรครับนะ
กบของเล่นครับนะ
โอ้โหเป็นไง
นี่ไง ตีจีบตีจีบ
โอ้โห ชุดอะไรครับนะ
นี่แหละชุดตกปลา
นี่ครับกบของเล่นของจริงนะครับวันนี้มาแล้วนะ
โอ้สุดยอดครับสับ TTX ครับไม่พลาดค้รับ
ไอ สับไทยครับ
บอกเลย
ตีจีบไม่ผิดหวังนะครับนะ
โอ้โห
แต่ไซส์อาจจะ
ก็โอเคได้อยู่นะ
เบบีหน่อยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ หลุดไหมนี่
มายกก็เลยเหรอ
หลุดเลยไหมยกไหม
ไม่ดีมั้ง
ได้อยู่นะ
กู
ยกลอยยกลอยยกลอย
นี่เอาสตีทยกครับนะเขา สุดยอด
เฮ้ย เฮ้ย
แจ๋ว
กับของเล่น ตกปลาแค่ของเล่นแต่กบของเล่นน่ะของจริงอ่ะ
ปลาที่ได้วันนี้นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณนะครับ
10 บวกครับ
ของนายโชตินะเนี่ยปลาตัวนี้ของนายโชตินะครับ
ของโชติ อาริงาโตะใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับโดยกบของเล่นนะครับ
ของเล่นนะครับ
วันนี้
กบของเล่นนะครับ โดยบายอะไรนะ
อูด LD ครับ
ใช่
ผลงานวันนี้ที่เราได้กินกันนะครับ จบกันที่นี่เลยแหละครับ เพราะได้กินจิ้มจุ่มสมใจแล้วครับ บูชาเจ้าแม่จิ้มจุ่มนะครับอ่ะกับสโลแกนของพวกเราคือ
ตกปลาแค่ของเล่น แต่กบของเล่นคือของจริง
อันนี้ ขอบคุณครับขอบคุณครับ